นะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูแคะ แพะ แคะ แพะแคะ นี่แพะ แพะแคะ นู่น อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูผักสวนครัว นี่ตะเข้ก็มี ตะเข้ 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 ผักสวนครัว บวบ เบิ่งอันมะเขือไหม ดูมะเขือนะ มะเขือ นี่ ผักชีลาว ผักชี ใบมน คะน้า มะละกอ นะครับ คะน้า มีหอม มีตะไคร้ มีมะเขือยาว นี่ มะเขือยาว ต้นแค่เนี้ยมีหน่วยเดียวนะ เราก็มีปลา นี่ มีปลาพร้อม นี่ปลา ปลา ปลานิลทอง อันนี้ปลาอะไร น้ำขุ่นจัง นี่ชื่อเขา นี่ครับ นี่ก็ปลา ปลาดุก มาแล้วก็เก็บผัก เก็บกะเพรา เก็บพริกเลยนะครับ นี่ครับ เก็บกะเพรา จับปลา <laughs> จับปลาในโอ่งเลยนะครับ มีมะกอกด้วย กะเพรา ไม่ต้องไปซื้อตลาดเนาะ บักพร้าวก็มีพุ่น
อ่ะ เสียงมันเร็ว
โอเค โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ